ครับ เดี๋ยวมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็เป็นเรื่องสลดเช่นเดียวกันนะครับความจริงเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับกับการเสียชีวิตของเด็กๆที่ผู้ปกครองเนี่ยนำไปฝากไว้กับสถานรับเลี้ยงเด็ก
ค่ะ
ก็เห็นเป็นข่าวอยู่มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ออกมาต่อเนื่องด้วย ล่าสุดนะครับเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกซึ่งทางคุณกัน จอมพลังนะครับก็ได้นำครอบครัวน้องอายุเพียงแค่11เดือนเท่านั้นนะครับเข้าไปร้องกับทางกระทรวงยุติธรรมให้มาช่วยผ่าชันสูตรศพหลังจากพบว่าฝากคือตัวของคุณแม่เนี่ยฝากน้องไปเลี้ยงไว้กับสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งหนึ่งแล้วก็ต่อมานะครับน้องเนี่ยมีอาการชักเกร็งแล้วก็เป็นเจ้าชายนิทราก่อนที่จะเสียชีวิตซึ่งแพทย์เนี่ยบอกว่า ตัวน้องเนี่ยกระทบกระเทือนที่สมองด้วย
ค่ะ
มันก็เลยนำมาสู่ข้อสงสัยที่เกิดขึ้นนะครับ ก็วันนี้นะครับทางคุณกัน จอมพลังเนี่ยก็พาพ่อกับแม่ของน้องเด็กชายอายุเพียงแค่11เดือนเท่านั้นนะครับที่เสียชีวิตจากสมองถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงระหว่างการดูแลนะครับของสถานรับเลี้ยงเด็กแล้วก็เข้าพบกับนายวรวี วัยวุฒิท่านรองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็คุณธีรยุทธ์แก้วสิงห์โฆษกกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เพื่อที่จะขอตรวจสอบชันสูตรศพนะครับหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็ขอเยียวยาช่วยเหลือตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าตอบแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา ซึ่งทางคุณกัน จอมพลังนะครับบอกว่าครอบครัวของเด็กเนี่ยติดต่อมาขอความช่วยเหลือหลังจากตัวน้องนะครับมีอาการเนี่ยคือน้องเนี่ยหมดสติแล้วก็มีอาการชักเกร็งเป็นเจ้าชายนิทรามา2สัปดาห์กระทั่งน้องเนี่ยเสียชีวิตเมื่อวานที่ผ่านมาคือ12มิถุนายน โดยแพทย์เนี่ยวินิจฉัยเบื้องต้นนะครับว่าสมองตัวน้องเนี่ยเกิดการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงนะครับแต่ว่าไม่ทราบว่า
ค่ะ
มันกระทบเพราะอะไรนะครับ
คือคุณแม่ของเด็กเนี่ยนะคะก็บอกว่าเป็นคนจังหวัดชลบุรีแต่ว่ามาทำงานที่กรุงเทพฝากลูกชายที่สถานที่รับเลี้ยงเด็กแถวบ้านเลี้ยงประมาณ1เดือนค่ะมีค่าเลี้ยงดูแลประมาณเดือนละ 5,000 บาทต่อมาวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมามีคนรู้จักโทรศัพท์มาแจ้งว่าลูกชายอายุ 11 เดือนเนี่ยมีอาการชักเกร็งหมดสติ
ครับ
ทางสถานที่รับเลี้ยงเด็กจึงนำตัวลูกชายส่งโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัดส่วนตัวคุณแม่ก็รีบเดินทางกลับไปเซ็นเอกสารทางการแพทย์หลังผ่าตัดเสร็จคุณหมอแจ้งว่าอาการ 50-50 ค่ะ
ครับ
อาการก็คือมีหัวใจหยุดเต้นเลือดออกทางสมองแล้วก็พบรอยยุบบนศีรษะกลายเป็นเจ้าชายนิทราแล้วก็น้องก็เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา
คือรอยยุบที่ว่านี่แหละ ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยติดใจมากๆว่าเพราะว่ามันนำมาสู่เหตุของการเสียชีวิต
ค่ะ ค่ะซึ่งแพทย์ก็บอกว่าสมองเนี่ยเกิดจากการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงด้วยมันก็เลย ไม่ตรงกันกับที่บอกว่าเอ๊ะน้องชักเกร็งเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ
ครับ
ซึ่งจากการสอบถามพี่เลี้ยงเด็กเป็นผู้หญิงคนเดียวอายุประมาณ 40 ปีดูแลเด็กประมาณ 4-5 คนคือพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยก็อ้างว่า ลูกของคุณแม่ไม่ได้ล้มระหว่างฝากเลี้ยง อาจจะตกจากที่สูงสะสมก่อนมาหรือเปล่า
อืม
แต่บางครั้งคุณแม่บอกว่าพี่เลี้ยงเนี่ยก็พูดจากลับไปกลับมา
อืมครับ
ขณะนี้กำลังดำเนินการขอภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเพื่อเป็นหลักฐานทางคดี เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณแม่กันค่ะ
คุณหมอบอกว่าอาการลูก 50-50 ถ้าผ่าก็คือมีโอกาสรอดมากกว่า หนูก็ตัดสินใจให้ผ่า แต่ว่าพอผ่าแล้วลูกหัวใจหยุดเต้นนะคะ ก็ปั๊มขึ้นมาแล้วก็รีบแบบเย็บแผลให้ไวที่สุด แล้วลูกก็ เลือดออกทางสมอง ตลอดระยะเวลาไม่รู้กี่วันนะคะ ก็ หมอก็แจ้งทุกวันค่ะว่าน้องมีโอกาสเป็นเจ้าชายนิทรา 100% พอผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็มีแจ้งว่า ไม่มีอาจจะแล้วเป็น 100% เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ได้รับการกระทบกระเทือนแบบรุนแรงค่ะ แต่ว่าคุณหมอไม่สามารถลง ดีเทลหรือรายละเอียดอะไรได้ค่ะ ก็ แล้วก็คุณหมอจะบอกคุยเรื่องแผลที่พบทางศีรษะกับคุณพ่อค่ะ ว่า บริเวณภายนอกอะตอนแรกอะคุณหมอที่ผ่าตัดอะมองไม่เห็นค่ะ แต่ว่า ท่านเขาโกนผมออกแล้วจะเป็นรอยดวง แล้วพอรอยเล็กๆนะคะ แต่พอผ่าลงไป ทะลุ ลงไปยันกะโหลกเข้าไปในสมองอะค่ะทำให้เส้นเลือด แตก วันแรกที่หมอถามนะคะ เขาบอกกับหมอว่า เด็กไม่เป็นอะไรอะค่ะ ไม่ได้ล้มหรือว่าอะไรเลย ร่าเริงปกติ พอวันที่สอง หนูไปเยี่ยมลูกกับเขา หมอก็ถามอีกว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วอ่ะ เขาก็ตอบไปว่า อาจจะ2 อาทิตย์ก่อนหรือเปล่า ที่ ลูกหนูอ่ะหัดเดิน เกาะอะค่ะแล้วล้มลงไปหรืออาจจะล้มสะสม เขาพูดแบบนี้ หนูก็เลยสงสัยว่าแบบ มันเขาพูดไม่ตรงกันสักวันนะคะ หนูสงสัยว่ามันไม่ใช่แล้วอะค่ะ
คือฟังจากคุณแม่พูดนะครับ คือคุณหมอที่ดูแลน้องณขณะนั้นที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย คือคุณหมอสงสัยถึงขั้นถามหลายรอบเลย ว่าสรุปแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเด็กกันแน่
ค่ะ
เพราะอาการของน้องเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่มีการส่งตัวน้องเข้ามาตั้งแต่แรก
ค่ะ
เป็นอาการที่มันบ่งบอกอะไรได้หลายอย่าง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนอกจากทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพจะเข้าไปดูแลแล้วนะครับ เรื่องของสิทธิต่างๆ แล้วก็น่าจะ ถ้าเป็นเรื่องของคดีความก็น่าจะเข้าไปช่วยดูแลด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรตอนนี้คุณกันจอมพลังก็ดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็จะเข้าไปตรวจสอบชันสูตรศพการเสียชีวิตตามขั้นตอนตามกฎหมายเพื่อให้ครอบครัวของน้องได้ทราบข้อเท็จจริงนะครับเบื้องต้นเนี่ยการสันนิษฐานเรื่องของสมองนะครับตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่2แนวทางสำหรับกรณีของน้องนะครับก็คือ1เนี่ยคืออุบัติเหตุ2คือการถูกทำร้ายนะครับ
ต้องมาตามกันต่อแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่บางท่านก็ต้องใช้บริการสถานรับเลี้ยงเด็กจริงๆเพราะว่าต้องออกไปทำงานนะคะคุณผู้ชม
ครับ